พ่อคิดว่าเกิดเหตุเพศภัยอันไรขึ้นแก่คนเหล่านี้ขอรับตอนนี้ผิวของมันนมีตุ่มผู้พองด่างหนองออกมายี่ย่งนี้อาตมาคิดว่าน่าจะเป็นโรคหาใครไข้ย้ายก็จงรีบย้ายออกไปเสียโดยพลันส่วนใครยังไม่ศบช่องก็ให้อยู่แต่เลือนตนเสียมันคงเป็นเรื่องใหญ่แนะ่หากเจ้าถ้าจะหนีไปกับพี่บัตเดี๋ยวนี้ ดีกับเองนายอีพลอยหนีไปเสียทำไมมันออกอาการอย่างนี้ขอรับชาวบ้านอ่ะบอกว่ามันกลับมาจากในป่าแล้วก็มานอนจับข้าอยู่วันหนึ่งได้จากนั้นมันก็พันชัดเกงไปเสียอย่างที่เองเห็นนั่นแหละ พี่สุนุโลกอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะที่นั่นเราน่าจะปลอดภัยจะรอดกันไม่มี่คงเราจะต้องช่วยคนที่เหลืออยู่